OPPO Reno แปด Series เวอร์ชัน Global เผยราคาที่อินเดียเริ่มต้นราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท คาดว่ามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ผสานกับชิปเซ็ต MariSilicon X และการชาร์จที่เร็วมากถึง แปดสิบ วัตต์เลยครับ Nothing Phone หนึ่ง เผยภาพ render ชัดๆ ทุกมุม มาให้พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus รุ่นพิเศษ การชาร์จไร้สายที่สามารถทำได้ดี คาดการณ์ว่าเปิดตัวในช่วงเดือนหน้าราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Oppo กำลังเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno แปด Series Version Global สำหรับวางจำหน่ายทั่วโลกอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีทั้งหมดเนี่ยสองรุ่นได้แก่ Reno แปด และ Reno แปด Pro ล่าสุดนะครับได้มีข้อมูลด้านของราคาแล้วก็สีสันที่วางจำหน่ายแบบ Global ออกมาวางขายนะครับในรุ่นของ OPPO Reno แปด Series ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากสื่อต่างประเทศนะครับที่มีความน่าเชื่อถือได้แห่งหนึ่งเลย ได้พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับสีสันนะครับแล้วก็ตัวเลือกความจุของตัว OPPO Reno แปด Series ออกมาเพิ่มเติม OPPO Reno แปด รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความจุให้เลือกนะครับ แก่ความจุ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ส่วนตัวเลือกสองสีเนี่ยเขาก็จะมีสีทองครับ Silver Gold นะแล้วก็สีดำครับ Silver Black ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท OPPO Reno แปด Pro รุ่นความจุ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือก RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ด้วยสำหรับในรุ่นของ Pro มีสองสีเหมือนกันคือสีดำ Glacier Black นะครับ แล้วก็สีเขียว Glacier Green นะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน รูปี หรือประมาณ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาท ในส่วนของสเปคตามรายงานระบุว่า OPPO Reno แปด Pro เวอร์ชัน Global นั้นจะเป็นรุ่นที่มีการรีแบรนด์มาจาก OPPO Reno แปด Pro Plus ที่มีวางขายในจีนนะครับ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตนะครับ MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีชิปเซ็ต MariSilicon X ที่ทาง Oppo พัฒนาขึ้นมาด้วยในเรื่องการถ่ายภาพ ในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ครับด้านการถ่ายภาพตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะครับ ผสานกับ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีเซนเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า ข้อมูลในขั้นต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ Nothing Phone วัน นับเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ โดยดีไซน์ที่โดดเด่น ฉีกแนว และข่าวหลุดเนี่ยมีออกมาไม่ขาดสายเลย อย่างในวันนี้เนี่ยก็มีภาพ render ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกันด้วย เป็นภาพในหลายๆมุมเลยนะครับ โดยมีการเปิดเผยภาพอย่างเป็นทางการของ Nothing Phone วัน สีดำนะครับทำให้เราได้เห็นถึงรายละเอียดของสมาร์ทโฟนแบบทุกซอกทุกมุม ยกเว้นในเรื่องของด้านบนและด้านล่างนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับ ในเรื่องของการชาร์จไร้สายก็มี เฟรมรอบตัวเครื่องเป็นสีสันคล้ายกับ iPhone สิบสาม ครับ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบไร้ขอบจอรูฝังกล้องหน้าเอาไว้บริเวณมุมบนซ้าย มุมบนขวาขออภัย แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ด้านขวาด้วยนะครับ กับปุ่มปรับระดับลดเสียงหรือปุ่ม volume ด้านซ้ายสสเปคทั่วไปเนี่ยได้มีการยืนยันนะครับว่าเจ้าตัว Nothing Phone วันเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus นะครับ ซึ่งเป็นการปรับพิเศษสำหรับตัวสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะนะครับ สามารถในเรื่องของการชาร์จเนี่ย reverse ส่วนประสิทธิภาพก็สามารถทำได้ดีนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย Nothing Phone วันเนี่ยจะมีให้เลือก สอง ความจุครับ คือ RAM แปด กิก หน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำสองร้อยห้าสิบหก ครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง สี่สิบห้า วัตต์ ส่วนกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่นะครับ มีเลนส์ wide แล้วก็ Ultra Wide จากข้อมูล Nothing Phone วันนั้นได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จึงมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่รุ่นนี้จะมีวางขายในประเทศไทย ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น แต่จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้คงได้มีข่าวดีแน่
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย